มอบเลยโอ้โหแล้วกูขิงไปซะเยอะเลยขิงไปเยอะด้วยเฮ้ย <laughs> ขิงไปซะเยอะเลยโอ้โหแพ้เย็ดเคจะขึ้นฝูงหล่อๆหมดสภาพเลยกูหมดสภาพเลยใครอยากล้อเต็มที่เลยนะน้องชายนะโดยเฉพาะไบตันพูเองอยากล้อเองจัดเต็มที่เลยฮะพี่ให้เองตามสบายเลยฮะพอพี่แพ้พี่ก็มอบครับนกนางนวลจิกเลยจิก2แผลเลยจะขึ้นนำ 2-1 กลายเป็นลูกล้ำหน้าเฉยเลยยิงไปโดนพวกเดียวกันเองโอ้กูเซ็งเลย โอ้โหควรที่จะต้องชนะกลายเป็นมาแพ้เฉยเลยอะไรวะเนี่ยโอกาสเยอะกว่าแม่งยิงกันไม่ได้แล้วพอยิงได้แม่งเสือกดวงไม่ดีอีกนะไปกึกกักกันเองอีกกลายเป็นล้ำหน้าเฉยเลยแทนที่ได้นำ 2-1 โอ้โหแทนที่ราชาปีศาจกูจะนั่นแท่นบัลลังก์แม่งดูสิเนี่ยแม่งไม่มีดวงเลยฮะมอบเลยโอ้โห โอ้โหสุดท้ายโดนนกจิกโดนนกนางนวลจิกไอ้แก่ไอ้นกขาวมึงเล่นกูซะแล้วแม่งเอ้ยเป็นแมตช์ที่ไม่ควรแพ้และควรที่ต้องชนะด้วยโอ้โห มิโตมะนี่ก็เล่นไม่ออกไปแล้วด้วยนะโดนเก็บใส่เป๋าไปเรียบร้อยแล้วไอ้แม็กควายแม่งไปแจกอีกลูกแรกส่วนลูกที่2โอ้โหแบ็กซ้ายกูหายไปไหนวะนะดาโลมเล่นดีมาทั้งเกมมึงไม่คุมเสาสองเลยเหรอวะมึงหายไปไหนวะนะยัดแค่เจ้าไปโดนได้หม่งคนเดียวโล่งๆไม่มีใครประกบเลยลูก2เหลือจะเชื่อโอ้โหไบรตันจ่าฝูงต่อเลยส่วนแมนยูอยู่ที่เดิมไม่ได้อยู่ที่เดิมเนี่ยเผลอจะลงไปอีกเย็ดแค่ดันแพ้เลยวันนี้โอ้โหนกนางนวลนวลนางทำพิษสารนะนวลนางโอ้โห ให้ไบรตันไปฮะเพราะไบรตันก็ต้องยอมรับเขาเล่นเกมรับดีแล้วก็ฉกฉวยโอกาสได้ดีครับเขาเก็บทุกเม็ดนะฮะมีโอกาสไหนทำได้กูก็เอาเลยฮะส่วนแมนยูก็เปลืองชิบหายเลยเปลืองไม่ว่าเสือกเล่นพลาดกันเองอีก ส่วนหนึ่งผมว่าตัดสินใจผิดพลาดนะอันนี้ผมอ่ะนานๆทีฮะจะพูดถึงแท็กติกที่ผมว่าอันนี้ผมว่าตัดสินใจพลาดนะครับผมคิดว่านะฮะผมไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหมผมคิดว่าอามัดเนี่ยมันเล่นไม่ดีเลยนะทั้งเกมอ่ะโอเคมันยิงได้ครับน้องมันยิงได้จริงแต่สุดท้ายก็ต้องควรต้องเปลี่ยนน้องมันออกเร็วกว่านี้อ่ะเปลี่ยนน้องมันช้าไปแล้วบรูโน่ ฟาร์นันเดสพี่หนวดเอาออกทำไมวะผมเข้าใจนะส่งแม็กโทมิเนลงมาเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยเซิร์กซีทำประตูแต่คำถามคือโอเคมีตัวยิงแต่ตัวจ่ายล่ะตัวจ่ายตัวแทงล่ะเอาออกเอาตัวจ่ายตัวแทงออกก็จบสิฮะบอลมันก็ไม่ถึงหน้าเลยตอนนี้โอ้โหไบรตันหวานเจี๊ยบเลยตอนนี้โอ้โหถอดบรูโน่ออกหวานเจี๊ยบเลยไม่มีตัวแทงไม่มีตัวอันตรายไม่มีตัวแบบ killer pass เลยแล้วหน้ามันจะได้บอลไหมสวยลูกที่เรายิงเข้าแม่งดูดิเซิร์กซีแม่งไม่ได้ตั้งใจเลยมันสไลด์ไปแล้วแล้วกาโชดันยิงไปติดโดนมันอีกโอ้โหมึงไม่งัดหน่อยวะ มึงยิงเลียดสเลียดเลยกาโชมึงงัดโด่งก็จบแล้วแม่ง แต่จังหวะนั้นใครจะไปคิดนะโอ้แม่งไงแทนที่จะชนะ 2-1 ไอ้ห่าโอ้โหจากหวานเจี๊ยบกลายเป็นขมเปียบเลยตอนนี้ขมเปียบเลยขมปีแพ้ได้ไงวะเด็กเคนัดนี้แม่งซวยจริงฮะแมนยูโอ้โหเล่นไม่ได้ด้อยกว่าไบรตันนะเล่นดีกว่าด้วยไม่เป็นไรฮะเด็กผีทุกคนรับสภาพไปฮะทำไงได้ครับมันจบแบบนี้ไม่เป็นไรเราแก้ตัวนัดหน้าครับในเมื่อเราตบนกขาวไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปตบนกแดงแทนแล้วกันโอเคไหมโอ้โห นั่นเป็นสักคู่แรกด้วยโอ้โหโดนล้อยาวเลยตอนนี้กว่าจะหมดวันอาทิตย์โอ้โหยาวเลยตอนนี้กูไปแก้ตัวนกแดงเอานะนนมือตบนกขาวไม่ได้ไปแก้ตัวนกแดงนะแมนยูโอเคไหมฝากไว้ก่อนนะไอ้นกขาวนกนางนวลไอ้นวลนางเดี๋ยวแมตช์หน้ากูเอาคืนแน่เอาใหม่ฮะแพ้ไปช่างมันฮะมันแพ้ไปเลยฮะมันแก้อะไรไปไม่ได้แล้วนะครับผมนะก็ได้เครดิตไบรตันไปครับในเมื่อเขาสุดท้ายเราก็ฉกฉวยโอกาสแล้วเขาทำได้นะครับเขาทำได้ดีกว่าก็ให้เขาไปครับ3คะแนนตามนั้นเลยฮะรับสภาพไปครับแมนแมนไป แมนแมนไปฮะรับสภาพไปฮะเดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวนัดหน้าใหม่ฮะทุกคนโอเคนะ